สลับไปดูเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทางกระทรวงมหาดไทยมีแนวคิดจะตั้งกรมกิจการคนเข้าเมืองนะคะ
อืม
โดยโอนตมเนี่ยเข้ามาอยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นที่จับตามาก เพราะว่า
อืม
เรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองกำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์นะคะถ้าย้อนกลับไปแนวคิดนี้มีข่าวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเขาดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตายอยู่แล้ว
ครับ อืม
ดังนั้นการที่คนจะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วมาใช้ชีวิตเนี่ยก็ควรมีกระทรวงมหาดไทยควบคุมดูแลทั้งระบบเลย
อืม ครับ อ๋อ
เรื่องนี้ปรากฏว่านักข่าวไปถามเจ้ากระทรวงอย่างมทหนึ่งคุณอนุทินนะคะ เจ้าตัวบอกว่าจริงๆขั้นตอนเนี่ยมันยังไม่เร็วหรอกอีกยาวไกลในการจะประชุมหารือต่างๆ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยงานเนี่ยก็อาจจะโหลดด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวรอระหว่างการพิจารณาการมองความคล่องตัวเป็นหลักค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะพูดถึงแนวคิดการตั้งกรมกิจการคนเข้าเมืองโดยจะดึงเอาตำรวจตม.หรือว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาสังกัดกระทรวงมหาดไทยโดยบอกว่ายังอยู่ระหว่างการศึกษานะคะซึ่งต้องรอดูผลก่อนโดยยึดเอาประโยชน์ความสะดวกและความมีประสิทธิภาพในการทำงานส่วนจะได้ตั้งกรมใหม่ขึ้นมาจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาซึ่งหากมีมติให้ตั้งเนี่ยก็ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติระยะเวลามทหนึ่งบอกว่ามันยังอีกยาวไกล
อืม
ส่วนที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆในอดีตถอดบทเรียนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการให้สัญชาติเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองมีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาหรือไม่และทางแก้ไขควรจะเป็นอย่างไรยืนยันว่าตอนนี้ยังอยู่แค่กระบวนการศึกษาค่ะ
มันเป็นเรื่องความคล่องตัวนะครับ ความจำเป็นหรือไม่ก็ อยู่ที่ถ้าเกิดถึงจุดหนึ่ง ถ้าไปหารือกันมาก่อนแล้ว คณะมนตรี เห็นว่ามันควรจะเป็นเช่นนั้นก็ค่อยนำเสนอไป แต่ตอนนี้มันยังเป็นเรื่องของการศึกษาอยู่ภายในกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นเอง เนี่ยต้อง handle คน สี่แสนห้าแสนคนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โหลดอยู่ที่ตอนนี้มันโหลดอยู่ที่กรมการปกครองแต่กรมการปกครองยังไม่มียังไม่ได้ถือพรบตรวจคนเข้าเมืองหรืออะไรต่างๆ สัญชาติก็ยังต้องต้อง เอ่อไป ใช้หน่วยงานอื่นๆนะครับเชื้อชาติสัญชาติอะไรเงี้ยมันก็มันก็ ทำให้ ไอ้ หน้าที่การงานการงานมันกระจัดกระจายถ้าเรารวมได้มันก็มันก็เกิดความสะดวกขึ้น
อ่าท่านก็บอกเรื่องนี้อยู่ระหว่างการศึกษา
อ่ะเดี๋ยวรอดู <laughs> ค่ะคือหลายคนเนี่ยมองว่าถ้าสมมุติว่ากระทรวงมหาดไทยเข้ามาดูแลเนี่ยอาจจะเข้มข้นมากขึ้นไหมเพราะว่าสามารถเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยหนึ่งปัญหาของบ้านเราคือเรื่องของฐานข้อมูลนี่แหละ
นะ อืม ครับ อืมอือ ๆๆ อืม
ที่ไม่เชื่อมโยงกันไหม
ครับ
ถ้าสมมติว่าเข้ามาดูอาจจะคัดกรองบุคคลที่เดินทางมาได้มากขึ้น
อืม
เพราะสิ่งที่ตามมาตอนนี้ปัญหาคือเรื่องของอาชญากรรมด้วยค่ะ
ครับ